อะไรคะ เล่านิทานให้แม่ฟังหน่อย เร็ว พูดว่าไง หมากับเงา เรื่องนี้หรือเปล่า อือหมาตัวหนึ่ง หิวมาก ขณะที่เดินผ่านตลาด เห็นชิ้นเนื้อวางอยู่ อืม ใช่ไหม มันคาบชิ้นเนื้อ วิ่งหนีออกมาทันที อืม ค่ะ อ่านนิทาน อ่า คุย คุย ลุกขึ้นมาคุย อืม อ่านนิทานให้แม่ฟังเหรอ อืม <laughs> สนุกไหม อันนั้นเรื่องอะไร ราชสีห์กับหนู ใช่ไหม ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ราชสีห์เจ้าป่า กำลังนอนหลับสบาย ใช่ไหม เจ้าหนูตัวหนึ่ง บังเอิญวิ่งผ่านมา และปีนขึ้นไปบนหลังราชสีห์โดยไม่ได้ตั้งใจ อ่ะ เปลี่ยนที่อะไรดู ดูอะไรคะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร จิงโจ้ จิงโจ้ค่ะ อืม อันนี้อะไร อันนี้อะไร ม้า ม้า ม้าค่ะ อืม โอ้โห ไม่เอา ไม่เอา <laughs> ไปไหน ไปเอาเล่มใหม่มาแล้ว